ไปทางไหนมาดิ ลัดพี่ดูไปยัง ลุย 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 จวด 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 เอาไปบ่ทันเขาได้ ไปกินข้าวกินน้ำกินยาแล้วก็พากันไปหา เดี๋ยวอ้ายเฮ็ดตะกร้าถ่าแล้วอ้ายสิตามขึ้นไปเด้อ ไปทางไหนบอกมาดู
แถวหนองผือ
โอเค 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 แถวหนองผือ เฮ้ย กะปู เฮ้ย เอาไหม ตำบักหุ่ง มีกบหุ่งอยู่นะ อยู่เฮือนก็มี บ่เอาออกมา เออ ต้นบักหุ่ง กกหมากก็มี ป้า งัวหลายแท้นี่ ไปไหน ไปไหน ฮะ โอเค พี่น้องเนาะ ก็คือประมาณนี้ ตู้คำก็คือจะขอตัวจบคลิป เรื่องฟ้าวย่างไปพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาว หรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับตู้คำมื้อนี้พี่น้อง ตู้คำกำลังสิไปนาเนาะ มื้อนี้ย่างไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ย่างไปทางพี้แหละ ทางเก่าทางเดิม กับทางนาน้องมะนาวพี้แหละเนาะ เพราะว่าเส้นทางเดียวกัน มันไปทางเดียวกันพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าฝนตกแฮงเนาะ เมื่อคืนนี่ตกเบิดคืนเลยพี่น้องเอ้ย ตกเบิดคืนเลยเนาะ ก็ทำให้น้ำในห้วยนี่มันหลาย ซึ่งอาจขี่รถไปบ่ได้เนาะ เฮาก็เลยสิย่างเอาพี่น้องเอ้ย หลายคนก็ย่างเอาเนาะ ตู้คำก็สิย่างไปทางนาน้องมะนาวนี่แหละ กับเมื่อวานนี่เพิ่นก็ได้ไปหาเนาะ เพิ่นว่าให้ชวนไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดก็ออกอีกแล้วเนาะ เห็ดปวก เห็ดเปราะหนังพี่น้องออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป จังใดตู้คำก็สิพาพ่อแม่พี่น้องย่างชมบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเช้าๆ ฝนตกเป็นจังใดเนาะ หลังจากที่ว่าฝนตก ฝนตกหลังฟ้าหลังฝนกับอยู่ในเมืองนี่ฝนต่างกันได้พี่น้องเอ๋ยเนาะ ไป ตู้คำสิพาไปเบิ่งพี่น้องเอ๋ย โอเคเนาะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยเนาะ ก่อนไปก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ตู้คำแหน่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ภาพนี้เสียงนี่อันใดเนาะที่บ่ชัดเจน หรือว่า บ่นิ่ง กราบขอโทษขออภัยนำ เพราะว่าตู้คำบ่มีไม้กันสั่นเนาะ ทั้งเว้าทั้งย่าง โอเคพี่น้อง ตู้คำก็สิตัดภาพกลับกล้องมาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะ ตัดภาพมา ปาโธ่ นี่แหละเส้นทางพี่น้อง เบิ่งเอา เส้นทางหลักแต่พ่อแต่แม่พุ้นเด้พี่น้องเอ้ย นี่นะเนาะ กะไผก็คือสิได้เที่ยวทางนี้ เพราะว่าทางไฮ่นาทางลัดไปทางทุ่งนี่ เขาปิดเบิดแล้วเนาะ เพราะว่าป้านคันหว่านข้าวหว่านน้ำหมดแล้วพี่น้อง แต่ถ้าเที่ยวนะเที่ยวได้ยามแล้งเนาะ ยามบ่แม่นหน้าฝนนั่นแหละพี่น้อง หน้าแล้ง <coughs> โอ้ เส้นทางนาน้องมะนาวก็เที่ยวทางนี้แหละพี่น้อง อันนี้เฮาก็สิลัดขึ้นไปใส่นาน้องมะนาว แล้วก็ออกทางนาน้องมะนาวลัดไปเลยเนาะพี่น้อง มันไม่ใช่ปัญหาเลย โอ้ เนาะ สบายดีลัก กินขนมแต่เช้าเลยนะ โอ้ พี่น้องเอ้ย เส้นทาง ถ้าฝนตกหนักหรือว่าพายุลมเข้านี่ เส้นทางนี่ก็สัญจรไปมาบ่ได้พี่น้อง น้ำพี้แหละน้ำ เพราะว่ามันเป็นทางน้ำได้นี่ ทางน้ำนำ ย่างไปพี่น้องเอ้ย มันฝนตกแต่เมื่อคืนนี่เนาะ เห็ดก็ออกอีกแล้วเพิ่นว่า ปีนี้เห็ดก็ออกดี ฝนก็ดีพี่น้องเอ้ย อันนี้แค่บ่เบาะแล้วนี่พี่น้อง ลงไปพุ้นนี่แฮงเดิกพี่น้องเอ้ย ผู้ทางไป ผู้เนาะ โอ้ เมือขายหมากตาลอีกบ่
บ่ เก็บเห็ดก่อน
ไปเก็บเห็ดบ่ เพิ่นไปเก็บเห็ดเพิ่นว่าเนาะ ไปเก็บเห็ดแต่ว่าเพิ่นแล่นเมือบ้านพี่น้องเอ้ย <laughs> สงสัยเมือซื้อกะต่าบ่ได้ใดเนาะ ซื้อกะต่ามาซื้อเสียมบ่ นี่แหละพี่น้องนี่ เส้นทางนี่ก็สิไปฮอดพุ้นแหละ นี่ก็ลิบขึ้นนี่ก็แม่นเลี้ยวขึ้นเนาะ เลี้ยวขวา แม่นขึ้นนาน้องมะนาว แล้วก็นาหลายๆคน ไป เฮาสิไปชวนน้องมะนาว ไปสู่เพิ่นเลย โอ้ เนาะ ป้า ทางนี้ก็ขาดเลยพี่น้อง หว่านกล้า
โอ้ คือสิหลงเนาะ
<coughs> บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ตอนเช้า เดี๋ยวตู้คำกะสิไปหว่านกล้าคือกัน ไปเฮ็ดกล้าก่อน ฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ เฮาย่างไปกะไกลเติบเนาะพี่น้อง อันนาก็ได้ กะสิสวยแหน่จักหน่อย บ่เป็นหยัง อยู่นาอยู่บ่เนาะพี่น้อง คือสิอยู่อยู่ดอกเนาะ เอาลัดมาทางนี้เลย ฝนตกแฮง น้ำมีตามไฮ่ตามนา โอ้ ปาโธ่ ตกแฮงอีหลี ปิดประตูให้เราเด้อ ปาโธ่ น้ำตก ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนเนาะ เต็มคันไฮ่คันนา ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนได้นี่เนาะ <coughs> ปาโธ่ นางเอก สวนหมากถั่วเพิ่นได้นี่เนาะ นี่เนาะ โอ้ หมากกระถิน หมากถั่วหมากแตง
ไปบ่หาเห็ดนะ
มาสู่เธอได้เบิ่งในฉันซื้อกระตามาให้
โอ้ หมากกระถินเนาะ
30
เอ้า สบายดี
ไปทางบ่จะหาว่านเนาะ
สบายดีน้องมะนาว
สบายดี
เจ๊มะนาว อ๋อ เถอะ
เฮ็ดกินเพียงเนี่ยดังไฟนะ
ดังไฟไว้จี้กระปอม ปอมตัวเดียว
อันนี้อะไร
ปอมตัวเดียว
เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บ
ตานั่นคือปากมันหอมแท้น่ะ
จักได้เหรอ
ยังซื้อบ่อยู่
เอ้า ข่อยมัก
เพิ่นแขวนไว้
ข่อยอยากได้หน่อย
เพื่อนไผนี่นะ
เอ้า เงินมันเก่ง ของก็มี
เราซื้อมาขายเนาะ
เมียสาวอันสีขาวเนาะ
อันนี้ได้ เออ
เท่าไหร่นะ
ไม่ตู้เด้อสาร
เราใช้ไม่ตู้ชาแล้ว เราว่า เออ เออ ขาย ขายแล้ว
ได้ กินข้าวเช้าเลย
ยัง
กินอยู่พุ่นบ่
กินอยู่พุ่นไป ถือยาไปนำเลย
ยานะ เอามายา
มาใส่ถุงน้ำเกลือนี่ก็ได้ กินข้าวแล้วเรากินยา
ยา 2 เม็ดนะ ตอนเช้า ตอนแลงสาม
คือกิน
มาแลงก็บ่ต้องถือเลย ถือแต่ตอนเช้า
เราสิไปมาบ่แดงผู้ พูดล็อก
แล้ว
จักหน่อยก็
ตอนเช้าอีกแล้ว
สิไปเฮ็ดก้าเลยนี่ เฮ็ดก้าแล้วสิขึ้นตาม
มันมีน้ำนะ ให้หน้านะ
เนาะ ได้จังย่างไปนะ รถไปบ่ได้
ให้ย่าและพาไปนะลูก เมื่อวานนี้พาไป
เห็ดปวกออกอีกแล้วเขาอะ กำลังซ้ำนี่
ปวกลำแล้วบัดเนาะ
จังมาดีเนาะ
ไปได้นะ
คนบ้านเฮาเนี่ย
คนไป
เอิดผงแล้ววะนี่ ว่าบักถั่วเรางามเนาะ
บ้านนี่จะไปกับยาจะบ่น่ะ
ไปกับย่าแล้วก็ไผ
จากแล้วมันสิฮู้
เทิงหัวเที่ยงเฮาน่ะ
กันย่าให้กันนั่นแล้ว
ย่ายังย่าพัด เพิ่นแล้วพาไปขี่ฮอดดอนเฮ็ดเพาะพายแล้วพัดไปนะไปนะไปนะผัวแล่นนำเขาได้ไปแล้วโตเจ้าบอนเทียงบอนเจ้าไปนำ
แล้วใส่ถุงนะฮะ
ลูกชายเราไปนั่งเก็บเอาบทเดียวเต็มถุง
โอ้ นี่
ว่าไผ่นะ
ว่าไหน
ไปจ้างว่ามันออกนะ
จับย่าเพิ่นนั่นเร่งสิไปเอาในหั่นไปสิฮอดแล้วผัดชวนกันไปพุ่นนำลังเขา
โอ้
นำลังแกผู้ใดผู้ยิ่ง
เนาะ
ที่นี่เบิดชองเลยว่าตอนเช้าว่า
เดินชาม
บัดมาพวกเพิ่นเทียงกันไปฉัน
นี่ผักหอมออกได้น่ะผลิตอยู่ผักหอม
อืม
เอาหวานบ่ได้ปลูกมาได้น่ะ
ได้เยอะนะ
จะได้กินอยู่ยามมีเนาะชุ่มเนาะ
อืม ชุ่มไป
ไปได้บ่
เออไปเลยแหละ
ยกเอาแล้วเขา
โอ้
โอ้ยเข่าเยอะแยะ
หยาหัวชีออกแล้วหนึ่งอัน
ปลาอุดผึ่งไว้พี่น้องเอ้ย อันนี้ว่าพักนะปลาเธอกำลังออกเนาะผักหอม
แตกเต็มเลยเนาะ
อันนี้ก็ผักหมักทั่ว
ถั่วและงามสิ
นี่ยังมีแม่แล้วอันนี้เนาะ
มีเลย
เอาอันนั้นเด้อตีน้ำแพบนะมาหวดโดดเอาแพบตีตีตีได้ก็มาหวดจ้างกับบ่มีโอ้ไปไปไป
ของเยอะ
กำลังสิไปแน่นี่โอ้เอาสบายดีบ่าวกับไผ <laughs> เจ้าคือย่างไปเลย
ย่างไปแล้วทางมันรวยเป็นห้อง
เอ
ขับรถไปกันมันยาก
ยากสิย่างไปคือกันแล้วนี่
รถหุ่นไถงามนี่
ฮะ
ไปได้แต่รถหุ่นไถงามนี่
แมนไป
ไปไปไปหน้าก่อน
ไปไปไป
ไปเบื้องน้ำไหหน้าก่อนมีบ่
มีฝนตกเมื่อคืน
หน้าน้องเต้าอะไรครับมึง
<laughs> พวกไอ้เลี้ยงไรงัวนะ
มื่นมื่นสิเลี้ยงอ่ะหมูท่านเลี้ยงบอกน้องสีแน่แล้วเลี้ยงแล้ว
เราประกาศแล้วเราเลี้ยงแล้ว
ยังอยู่ไว้นอนอยู่ตารางหน้าคอย
<laughs> งัวเราน่ะบ่ <laughs> ไปพี่น้องย่าง
ไปนะไปทางใด
เออก็ไปทางหน้าพี่เลยเนาะ
ไปกันเด้อ
มาแรงเจอกันสิเด้อเออแม่บอทาน ทานน้องมะนาวพี่น้อง
ให้เราเอิ้นมาไว้ก่อน
อืมเออเอาไว้แม่หมาชะหน่อยน้องมะนาวสิบูเป็นหาเฮ็ดอีกนะ
หามาดิ
<laughs> มิแต่หามา <laughs> แม่นบ่มิแต่หามาติโอ้ยตายเนาะพี่น้อง
มาเพิ่นเสีย
อืมเฮ้ยเจ้าย่างไปย่างนั่น
ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຫັນທ່າລົງແຫຼະ.
ພີ້ ທ່າລົງຢູ່ພີ້. ເອີ ພີ້ນະ ຢຸດກ່ອນ ຢຸດກ່ອນ.
ດຽວຈັບມາກ່ອນ ດຽວນີ້
ອຸ້ມໄປກ່ອນ ອຸ້ມໄປກ່ອນ ໃຫ້ໄປວິດກ່ອນ. ເຮັດນ້ອງມະນາວ ໂອ້ ໂຢ ໂຢ ເຈົ້າຈະເອົາລ່າມສຽມເຮັດແລ້ວບໍ່ນະ ບໍ່ໄດ້.
ນີ້ ນີ້
ມານີ້ ມານີ້ ຈັບໄວ້ແລ້ວ ເລັວໆ ມາ ມາ ເອົາມາແມ່ ລ່າມສຽມນະ.
ຢ່າປ່ອຍຂຶ້ນມາໄດ໋.
ຈັບກ່ອນ ຈັບໄວ້ກ່ອນ.
ບິດກ່ອນ. ນ້ຳພໍດີຫວ່ານກ້າເນາະ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ອອກໄປເບິ່ງຢູ່ອາກາດນະ?
ເບິ່ງຢູ່ ນ້ຳໜອງບຸງຖ້ວມແປະແປະ.
ໃຊ້ໄປທາງໃດນະ?
ລົງນີ້ແຫຼະ ລົງທາງ.
ບໍ່ ຫ້ວຍ ນ້ຳຫຼາຍເດ້ຢູ່ຫ້ວຍນະ.
ບໍ່ຫຼາຍ ໄປໄດ້ຢູ່.
ຂ້າມໄດ້ບໍ່? ເອົ້າ ອ້າຍກະພາຍເຮືອໄປທາງນັ້ນ.
ໄປພຸ້ນແລ້ວ.
ຜູ້
ເຮົາວຽນຢຽບນ້ຳ.
ພີ້ນະ ໄປທາງພຸ້ນນະ. ພີ້ຂຶ້ນທາງລາວພີ້ໄດ້. ກະແມ່ນຢູ່ ແຕ່ມັນນ້ຳຫຼາຍ. ກໍພຸ້ນເດ້ຜູ້ ບຸດນ້ຳໝ່ອງຂ້າງນະ ຖິ່ນນີ້ນ້ອງມະນາວຄຸມ.
ຫ່ຽວກັນ.
ເອົ້າ ເຂົາບອກໃຫ້ຈັບໄວ້.
ໂອ້ຍ ໂຕນີ້ໄມ້ໄດ້ແຕ່ວ່າແມ່
ຄືບໍ່ຈັບໄວ້ນະ?
ນ້ຳສຽມຮີດເນາະ.
ໄປ
ຈັບໄວ້.
ໂອ້ ເນາະພີ່ນ້ອງ <laughs> ຈັບໝາໄວ້. ໃຫ້ວິດກ່ອນຈັ່ງປ່ອຍ. ໂອ້ ໄປເລີ່ມໃຫ້ວິດກ່ອນ. ຜູ້ ເປັນຈັ່ງໃດ ຢາກໄປນຳບໍ່? ເຈົ້າໜ້າທີ່ໄປຫາໝາ ບໍ່ໄດ້ໄປຫາເຫັດບໍ່ມື້ນັ້ນເນາະ. <laughs> ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກໍຍ່າງໄປເນາະ. ຈົນບໍ່ໄດ້ເຫັດນ້ອງມະນາວ. ເອີ ເອົາຊ່ວຍຢູ່ເດ້ເນາະ. ໂອ້ ງົວເວີຍ. <coughs> ພາບບໍ່ນິ່ງ ບໍ່ຊັດເຈນອັນໃດກໍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຕູ້ຄຳຍ່າງເນາະ. ມີຫຍັງໂດດນະ? ເຮົາວ່າຢູ່ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ທາງລົດໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍາມນັ້ນລົດໄຖບືນ. ຖ້າໄດ້ເດີ ຖ້າໄດ້ເດີ. ເກືອບລົ້ມ.
ห้วยนี่บ่น้องมะนาว จื่ออยู่บ่ ห้วยนี่บ่มาเล่นตะกี้น่ะ แต่ยังน้อยน่ะ
โอ้ โหมแท้นี่
ผู้ขึ้นเทิงผู้ <laughs> เป็นอะไรเจ้าบ้านนี้เป็นอะไร บอกแล้ว โลมบ่นะ
เจ้าอย่าลงเด้อ วันที่ลง
ไปได้พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ <laughs> น้องมะนาวรุ่นถอดเกิบหิ้วได้ผู้ใด ไป ไป พี่เขาขึ้นทางพี่เนาะ เขาบ่ไปกันทางในกับไผนะ มันมีทางลง
ไปทางใด
พี่ทางพี่
น่าจะกลางอยู่บ่
เออ
ทางลงเลยบ่
นี่มีทางลงนะ
เอาบ่ เราเฮ็ดหัวตันเลย
ข่อยมาหันเมื่อวานนี่กะ บ่มีน้ำจักเม็ด
ไปซะ ลุย เดี๋ยวบางแม่นี่แถวฮิมนี่เห็ดปวกออกได้ ปอน้ำห้วยพี่น้องเริ่มลายเลย ฝนก็ตกเบิดคืนเมื่อคืนนี่เนาะ หลับนอนม่วนอยู่บ่น้องมะนาว
เมื่อแจ้ง
<coughs> จนหัวเมือแจ้ง
เหี่ยวที่ไหนก่อนนะ
ไปแฮบัตรนี่
เหี่ยว
เออ ฮะ พี่น้อง ฮ่า วิดแต่ห้วยเลยเนาะผู้ น้ำ ให้นาตะกะพี่น้องเอ้ย ผู้น้องมะนาวกันเนาะ เสมอยก่อน นี่ก็เป็นห้วยนาโพพี่น้อง เป็นห้วย ห้วยใหญ่อีกห้วยหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เรียบร้อย เมื่อยดิ บ่ได้ย่างเฮิงเลย เสียงยังนะมะนาว กบฮ้องบ่น่ะ ไปได้น้องเตอไปก้านมาเมื่อคืนนี่
บ่ได้ไป
เออ บ่ได้ไปซ้ำ ป้าฝนตกรินเนาะ
ก็อยากอึ้งที่สิได้ไปเด้อ
<laughs> เพิ่นว่านะ
แบบเพิ่นอยากไปเด้อ
เออ บาดเพิ่นบ่อยากไป บอกแม่ว่าอยากอึ่งซื้อกินได้ไหมเด้อใช่บ่ เออ
เมื่อยบ่ละ
เมื่อก่อนอ้ายนอนเถียงน้อยได้เมื่อก่อนนะ
หน้าทีนี้
เออ แต่อ้ายมาเฮ็ดนานี่ นาลุงได้นี่ นอนเถียงน้อยนะ เฮ้ยตู้
จอดไถ
จอดไถเป็นหยังอีกแล้ว
ขาดเด้
โอ้
ขาด
เจ้าเฮ็ดไถพลึกอีหลีนี่
โอ้ย ขาดโคตรมันขาดมันเลยโอ้ย
จังพลึกแล้วเนาะ ป้าทางรถเพิ่นบ่นี่ อ่ะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศเนาะ ให้ทุ่งนา
แล้วลำเอาปีเนาะ
ดำแล้ว มันดำได้ดีกว่า แต่ว่าเฮามีรถไถดำได้ดีกว่าน้องมะนาว ว้า สวนมันฮอดสุดเลยเนาะ พี่บ่ อ่ะ พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ
อันนั้นน่ะก็ยังเอาใหญ่กว่านี่ ว่านนี่ มีไอ้แต่ไม้ละหันขาดเลย ไล่เต็มยางวานนี่
มียังอะ
คิดเพาะ
ปลา
ฝนตกลงมาแล้วเอาข้าวก็ต้นอยู่ว่ะ
แม่นแล้ว
ไปซะ พาไปหา
มาเท่าบ่พ่อก็เพิ่นเนาะ
พ่อแล้วเจ้า พ่อมื้อนี้นะ พ่อมาบ่ได้ไปนำ
ให้ย่าพาไปบ่อนวานเลย
นี่เจ้าไปแต่เก่าบัด
วานนี่ขาวว่าจะเก็บนะ
มาเก็บหมด
คนนั้น
ฝนตกแล้วเขาไปหาเก็บโลดว่าเขาน่ะเครื่องกะยังกะยัง เจ้าเลยไปเล็มเอาตัวเขาบ่เห็นนั่น
เอาแล้ว ของไผของมัน
แห้งเลยเขาอะ
เนาะ เรามา ของไผของมันได้สำใดก็เอาแล้ววะ นะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ กำลังย่างไปนะพี่น้องเอ้ย เป็นจังได ป้าเนาะ ฝนตกเบิดคืน น้ำเต็มไฮ่นะพี่น้องเอ้ย โอ้
ได้ถ้วยน้อยหนึ่งก็เอาดอกเนาะ เนาะ เนาะ บ่ได้เอา
เป็นจังได มันนี่ก็อยู่ซื่อเนาะ ไปเฮ็ดก้าก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ใช้ทางไปไหนนี่
เรียบนั่นแหละคัน มาข้อลอยลอยเลยอ้วนเลย
มาข้ออยู่ใส่เลย
ดกงูอยู่ต้นนี้ต้นหน้าน่ะ
มันพอกินได้หรือบ่
ยัง โอ้ย โอ้ย
นี่นะ
งู งู งู
โอ้ย
นี่
บ่ตื่นนะเนาะ
ตัวน้อย
งูเขียด งูตะแห งูด่างแห มื้อนี้พี่น้อง มะนาว ถิ่มตะกร้า ถิ่มข้าว ไปหากินก่อนเนาะว่าน้องมะนาวนี่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย ใช้ทางนี้บ่ ป้า
มันมาขอเนาะ
ดกจ้ำ
ยังน้อยอยู่
ให้มาข้อนะ
โอ้ยเจ้าย่าง
ยังน้อยอยู่
เบิ่งจะบอกลักมัน
เออ โต ดกก็ดี
ดกนะ
แล้วจะมาขึ้นเอา
มันเป็น มันสุกก่อน
สุกก่อน โอ้ มาข้อเป็นดกไว้ปีนี้เว้ย
งามเลยนี่
งามเลย
มึงแน่งานทางนี้ให้กับเบิ่งแน่
อ๋อ พี่น้องเอ้ย มาข้อพี่น้อง นี่มาข้อพี่น้องเอ้ย นี่กบข้อ
มีน้ำเลยบ่
เต็มเลย ฮะ
มีน้ำบ่
เออย่าง เอ้า ลมมันบ่ลม
ลุยน้ำบ่อะไรกัน
เคยย่างเรียบแบบนั้นกับหลักวานบ่ได้ลุย
ลุย
ลุยแล้วบ่ ลมเยอะ
บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้เนาะ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน ล่มพี่น้อง อ๋อ เออ มื่น เราบ่ได้ปิดทางหรอวะ โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน
คันหน้าเพิ่นจ้ะ ต้องบ่เฮ็ดไฮ่เดียวไปเลย
ปลาเถอะ พลาดมื่นขี้ตมมึงกี่พี่น้องเอ้ย โอ้ คือย่างไวกันแท้วะ น้องมะนาวให้ได้หลายเด้อมื้อนี้เด้อ มาบ่ได้ไปนำเลย ทางนี้หลายคนคือเจอเนาะ เพราะว่ามาสองรอบเลยพี่น้อง
ลูกก็ไม่ได้เอาวานนี่
บัดนี้นะมันออกลายฝนตก อีกรอบหนึ่ง แต่มีผู้หนึ่งได้แล้วย่างตามทางซื่อๆได้ 10 กว่าดอกเราอะ โอ้ยว่ะชวนหย่าไปเฮาก็ย่างตามทางไปหย่า โมละบุว่าหูดงบ่ได้เพิ่นละย่างตามทางซื่อได้10 กว่าดอกพุ่นน่ะ
อืม
เฮ็ดละงูมีสิไปซุ่มๆแล้ววะ มาเมื่อวานบ่ได้มีน้ำสักนิดเลยเลย นี่ก็บ่มี
อู้มียังไงกบ
เมื่อคืน
เขียด ก็หลายให้กบนี่ นี่แหละนะไอ้กระไพได้นี่
อืม
เพิ่นมาจอบหน้าไว้นี่บ่
จักยางมาทางใดเลย
อยู่เที่ยงนี่บ่จ๊ะ
ไปทางไหนมาดิลัดพี่ดูไปยัง
แบบนี้แล้วเนาะ
ลุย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  จวดจวดจวด เอาไปบ่ทันเขาได้ ไปกินข้าวกินน้ำแล้วกินยาแล้วก็พากันไปหา เดี๋ยวอาจเฮตกล้าถ่าแล้วอาจจะตามขึ้นไปเด้อ
อืม
ไปทางไหนบอกมาดู
แถวหน้าปูพงเนี่ยบอลเฮาตี
เดี๋ยวน้องพื้
โอเคโอเคโอเคแถวหนองผือ
บอลเฮาตีนั่นมันนั่นแหละลุ่มลงไปหน่อยเดียว
เฮ้ยกระปูเฮ้ยเอาไหม
อุ้ยบ่แซ่บมัน ทำหุ่น หุ่นตัวนี้
ทำมาหุงมีกลมหุงอยู่นะ อยู่เฮือนก็มีบอกออกมา เออต้นมะฮุง กกหมากก็มี ป้างวดหลายแท้นี่
กองมันไม่ได้ ได้เมื่อวานเขาไป ไปดำหน้าไป
ไปได้
อืม
ไปได้
ไป
ฮะโอเคพี่น้องนอกก็คือประมาณนี้ตัวข้ามันคือจะขอตัวจบคลิปเรื่องจะเฝ้าย่างไปพี่น้องเลยเนาะ
มา
อีชัวเดี๋ยวท่านเฮ็ดเขา พอสิหาก่อนสำหรับน้องมะนาวน้องมะนาวเนาะ
อืม
แม่นบ่
อืม
พาเถอะ มื้อแรงย่างเมื่อบ่นี่
ยังเมื่อแล้ว
ขี่รถเมื่อไปยัง
อยู่ไส
รถไถนะ เมื่อทางใดติ เขาปิดทางบ่ได้เนาะ
อืม
ทางนี้เขาท่านได้ไถหุดเนาะ ยังว่านี่เฮ็ดยังอะนะ
เกือบ
ฮะ
เกือบย่างสบาย
มันจะย่างสบายบ่
อืม
เออนั่นไหม นั่นแหละสิมันสิเฮ็ดมันง่ายเจ้าของเฮ็ดเอา
อืม
เนาะ
อืมอืม
แม่นบ่ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะคือสิประมาณนี้ อ่ะสบายดีน้องมะนาวเด้อ
ไปดี
สบายดี สบายดีรัก โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือสิประมาณนี้ ตู้คำคือสิได้ขอตัวจบคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำเนาะ แต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไป ขอบบุญขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ตู้คำก็ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้อง ปาโธ่ พี่น้องผู้ไฮ่นาตะกร้าคักกะลี โอเค พี่น้อง ตู้คำคือสิขอตัวจบ แล้วก็คือสิได้กล่าวคำว่า สำบายดี สำบายดี